สวัสดี เพื่อนๆอคติทุกคนนะคะ วันนี้มาย้อนรอยคลิปวิดีโอกันหน่อยนะ วันนี้มาที่ location เราคืออะไรนะ เอก
อะไรวะ ธัญญาช้อปปิ้งพาร์ค
Yeah
ใช่ไหมเดีย
เย่
ใช่แล้วค่ะ
สมาชิกอคติมากัน3 คน ยังไม่มีใครมาเลย วันนี้ กำลังเก็บของไปถ่ายรูปกัน
มึงถ่ายอยู่คนเดียวอ่ะ
เออ
วันนี
เดี๋ยวจะไปเก็บบรรยากาศหน้าห้างให้ดูสวยมาก
้นะคะสัมภาษณ์นักร้องเรานิดนึงนักดนตรีนักร้องเรานิดนึงว่าการถ่ายเพลงกระทันหันวันนี้เป็นไงบ้างคะ
ว่า ก็ ยาก ถ่ายมา10 รอบเหนื่อยมากเจ็บคอ แต่ว่าเสร็จแล้วเดี๋ยวเอาลงคลิปให้ดูนะคะ
แล้ว
เพราะมากเนาะ
ยังไงคะ คุณเอกบอกไปซิว่าวันนี้ เป็นไงมั่ง
โอ้วันนี้มีอุปสรรคเยอะครับระหว่างอัดอยู่ก็มีเปิดเพลงมาเปิดเพลงมารบกวนเปิดเพลงอะไรแล้วก็ไม่รู้พี่ป้างเปิดทำไม
ใช่
ห้างนี้แม่งไม่มีแอร์ด้วย
ร้อนชิบหาย
ฝนตกรถติด สุดๆอันนี้ไม่ได้อคติเลยอคติไหม
ไม่
อคติไหม
ไม่ จากใจ
กูเย็นด่ากูอีกกูเย็นด่ากูด้วย
จากใจเลย
หลอกกูเย็นมาส่งเนี่ย อคติ
มาก็ช้าเพื่อนรอ 3-4 ชั่วโมง
ใครวะ
ไม่รู้
งั้นวันนี้ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปถ่ายรูป ไปฝากบ๊ายบาย
เขาอยากได้ป่ะมึงอะ